สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาพี่ๆมาเที่ยววัดโพนะคะ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะคะ แต่เรามักเรียกชื่อสั้นๆว่าวัดโพเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พี่ๆอาจจะเห็นยักษ์สองตนนะคะ เมื่อกี้เลย นี่นี่นี่ อันนี้คือยักษ์วัดโพนะคะ ตัวจริงอยู่ที่นี่ ตัวเล็กๆประมาณนี้แหละ แต่ก็ใจใหญ่เหลือเกิน ท้าตีท้าต่อยกับยักษ์วัดแจ้งนะคะ ก็คือสององค์นั่นแหละนะคะ นี่นี่สององค์นี้แหละค่ะ คือยักษ์วัดโพนะคะ ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับยักษ์วัดแจ้งนะคะ ซึ่งภายหลังทราบว่ายักษ์วัดแจ้งก็คือทศกัณฐ์และสหัสเดชะนะคะ เออลืมบอกไป สหัสเดชะที่แอดมินลืมไว้ในในคลิปที่ไปเที่ยววัดพระแก้วนะคะ สหัสเดชะคือน้องชายทศกัณฐ์นะคะ พี่ๆนึกชื่อได้แล้วนะคะเผื่อพี่ๆสงสัยย้อนกลับไปดูคลิปวัดพระแก้วได้เลยนะคะตำนานยักษ์วัดโพนะคะ เอาแบบคร่าวๆเนาะ แต่ก่อนเป็นเพื่อนกันกับยักษ์วัดแจ้งนะคะ ต่อมายักษ์วัดโพได้ไปหยิบยืมเงิน ยักษ์วัดแจ้งตลอดเวลา แล้วก็ไม่คืนสักที ก็เลยเกิดการต่อสู้กันจนต้นไม้แถวนั้นล้มระเนระนาดไปหมดนะคะ พื้นที่ที่เสียหายตรงนั้นต่อมาเป็นที่มาของชื่อท่าเตียนนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะพี่ๆส่วนไฮไลท์ของวัดโพนะคะ ก็จะมีพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ ถือเป็นไฮไลท์สำคัญหนึ่งของวัดที่ไม่ว่าชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทย จะต้องหยิบกล้องถ่ายรูปหรือบันทึกภาพตรงนี้เสมอนะคะ เพราะว่าจะประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบที่มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์และสวยงามนะคะ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญในวัดโพนะคะ ก็คือพระวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพนะคะ ก่อนเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็จะยื่นถุงสีเขียวๆนี้ให้เรา เพื่อให้เราใส่รองเท้าแล้วก็สามารถถือเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ พระนอนวัดโพถือเป็นจุดไฮไลท์แรกที่ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาวัดโพเนาะ พระนอนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับเป็นอันดับสามของประเทศนะคะ พระนอนเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นด้วยช่างทองฝีมือขั้นสูงในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ และถือเป็นจุดสำคัญของศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผู้นำที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะ ที่เวลาเขามาประเทศไทยอย่างเงี้ย ผู้นำเขาก็จะมาไหว้พระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์องค์นี้เลยค่ะ ไม่ว่าโอ๊ยไม่อยากไม่อยากยกไม่อยากยกตัวอย่างว่าใครเนาะแต่เป็นผู้นำที่มีอิทธิพลระดับโลกเลยนะคะ ที่เขามาไหว้ขอพร เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะสยบศัตรูแบบยังไงล่ะ แบบให้ศัตรูพ่ายแพ้เลย ผู้นำระดับโลกคนนั้น เขาก็เลยมุ่งตรงมาที่วัดพระนอนเลยนะคะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดพระนอนนะ เป็นพระนอนวัดโพนะคะ หรือเรียกชื่ออีกอย่างว่าพระพุทธไสยาสน์นะคะ เรียกสั้นๆว่าพระนอนวัดโพค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นในพระนอนวัดโพนะคะ มีลักษณะที่พิเศษคือพระพุทธบาททั้งสองข้างวางซ้อนเสมอกันทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะ และมีการฝังมุกด้วยเครื่องหมายมงคลร้อยแปดประการที่พระบาท และมีกงจักรขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ บรรยากาศรอบนอกก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะคะ ตอนแรกว่าจะอธิบายให้พี่ๆฟังอยู่ว่าแต่ละเจดีย์ มีอะไรอยู่ข้างใน แต่เหมือนเวลาจะไม่พอค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่ๆนี่ บรรยากาศข้างนอกดีมากเลยค่ะ แต่นักท่องเที่ยวก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้เรียกว่า อะไรล่ะ พระระเบียงคดนะคะ พระระเบียงคดชั้นนอก พระระเบียงคดชั้นในนะคะ เกือบนึกชื่อไม่ออกเลย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พระพุทธรูปเหล่านี้ได้มาจากการอัญเชิญมาจากหัวเมืองฝ่ายเหนือนะคะ